หลังจากผมออกไปผจญภัยนะครับผมก็กลับมาบ้านนะผมเพื่อจัดการของครับ Anvil ทำการ enchant ชุดเกราะ enchant อาวุธซึ่งผมก็ enchant ด้วย protection แล้วก็ไป craft โต๊ะทำปืนนะผม โดยปืนที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็น M16 นะครับผม ไม่ก็ M4A1 ครับผมเพราะว่าปืน มันใช้เหล็กน้อยที่สุด แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินทางออกไปผมไปหาเรื่องกับพวกอัศวินต่อ เพื่อที่แบบว่าจะได้ฟาร์มเหล็กออกมา craft ปืนด้วยผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ผมจะมาเนี่ยผมก็แอบ tame หมาป่าไว้ด้วยครับผมเพราะว่า ผมจะเอาหมาป่ามาใช้งานครับผมคือใช้แรงงานหมาผม <laughs> ก็ถ้าใครที่แบบว่านะรักหมาหรืออะไรเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะผมที่ว่าในเกมเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้อะไรกับหมาสักเท่าไหร่เพราะว่า คือสัตว์ในเกมมันไม่เหมือนกับสัตว์ในโลกจริงครับผมก็เลยทำให้แบบว่าผมไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดใครอะไรนะผมทำ Minecraft ให้มันดีขึ้นหรืออะไรยังไงแล้วแบบว่านะผมไม่ทำเหมือนพี่ GW พันเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า คือ มันเป็นสไตล์ของผมนะครับผมก็นะก็ใช้งานหมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็คือให้มันไปตีอัศวินแล้วผมก็ล่ออัศวินมาติดกับดักของผมก็คือเป็นกับดักอย่างง่ายๆครับผม ก็คือผมลากมันมาที่จุดจุดหนึ่งแล้วผมก็สร้างบล็อก2อันเนี่ยปีนต่อขึ้นไปเพื่อที่แบบว่าผมจะได้ตีมันชิวๆใช่ครับผมใช้มุกเนี้ยแหละหากินตลอดไม่ว่าจะไปปราสาทไหนหรือปราสาทไหนก็ตามยกเว้นปราสาทที่มันมี Cyclops spawn นะผม คือเผื่อคนไม่รู้นะผมคือ ในปราสาท อัศวินแบบเต็มเนี่ยบางทีมันจะมี Cyclops spawn ได้ผมอันนี้จริงๆผมไปลองเล่นมาแล้วแต่ไม่ใช่แบบนี้นะผม ซึ่งผมเห็นว่าในเมื่อมันมีโอกาส spawn แบบนี้ก็แปลว่ามันน่าจะมีทุกปราสาทซึ่งผมก็ซีเรียสไหมไม่ค่อยซีเรียสผมเพราะว่าในปราสาทเนี่ยมันมีแค่เลยนะ มันมีพวกยา strength ให้ด้วย ก็ดังนั้นผมก็สามารถใช้ยา strength เนี่ยดื่มแล้วก็ boost พลังแล้วก็ยิงธนูใส่มันได้แต่ตอนนี้ผมขอเคลียร์กาอัศวินก่อนแล้วกัน ที่ผมพยายาม loot ปราสาทอัศวินเนี่ยก็เพราะว่าเผื่อจะเจอ Enchant Infinity ครับผม แล้วก็ผมไม่รู้ว่านะว่า Enchant Infinity เนี่ยมันจะมีอยู่ในกล่องหรือมีอยู่ในบ้านของอัศวินกันแน่ผมก็จำไม่ได้ผมเล่น mod pack นั้นแล้วก็ลืม แต่บอกได้คำเดียวแล้วผมว่า mod อัศวินเนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า archer เนี่ย bot มันผมก็คือแบบว่าอยู่ดีๆ bot บางที bot archer เนี่ยมันก็ยิงกันเองเฉยเลยน่าแปลกไม่เหมือนเอมิยาชิโร่เลยเป็น archer ที่โคตรเก่งเลยอันนี้ถ้าใครไม่ดูเฟสก็ไม่ get นะผมไปดูเฟสซะจะได้ get แต่ก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นครับผมเพราะว่าหมาที่ผม tame มาไว้เนี่ย มันโดนอัศวินฆ่าตายคืออัศวินเนี่ยผมถ้าเกิดว่า มันไม่เห็นผมก็คือถ้ามันไม่เห็นผมเนี่ยมันก็จะไม่ตีผมนะผมเป็นอะไรที่น่าแปลกมากเลย แต่ถ้าเกิดว่านะหมาป่าไปตีมันแล้วเนี่ย แล้วไม่ผมไม่ยืนอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะฆ่าหมาป่าทันทีเลยซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายผม แต่ถามว่าผมซีเรียสไหมก็คือซีเรียสมากไม่ได้ผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับผมว่าผมไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับหมา พวกสัตว์ในเกมผมแทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับมันเลยคือไม่รู้สึกอะไรกับมันเลยน่าแปลกใจ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับผมซึ่งแบบว่าผมจะได้ทำซึ้งแบบพี่ GW พันแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับผม บอกได้คำเดียวเลยผมว่าอัศวินพวกนี้มันให้โอ้โหให้เหล็กให้อะไรมาเยอะมากเลยแล้วแถมมันยังมีอะไรนะธนูเก็บให้ผมเก็บด้วยถึงแม้จะไม่ใช่ธนู Stimferian หรือธนูดีๆก็เหอะ ซึ่งไอ้ปราสาทนี้ก็เป็นปราสาทที่ spawn แบบครึ่งเดียวผมแล้วก็จำนวนอัศวินเนี่ยก็เยอะพอประมาณนะผมแต่ ถึงแม้ว่าผมจะกากอะไรต่ออะไรก็ตามแต่ว่าผมก็มีอุปกรณ์มากพอที่จะสามารถเคลียร์อัศวินได้ โดยพวกอัศวินระดับกลางเนี่ยผมก็ใช้ธนูเนี่ยยิงมันยิงมันยิงมันจากระยะไกล จริงๆผมรู้สึกเสียดายผมถ้าเกิดเป็นEnchant Infinity แล้วก็อะไรนะเป็นขนนก Stimferian เนี่ยผมเอาแค่นี้ก็พอเนี่ยเพราะว่านะเอาแค่นี้ มันก็สามารถกวาดล้างบางอัศวินได้ทั้งหมดแล้วอะ แล้วผมก็จะเลิกใช้ดาบนะผมเพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วครับผมไปเมื่อกี้ก็คือผมใช้ดาบเนี่ยดาบมันฟันโดนหมาผมครับผม ซึ่งผมมีหมาไว้เพื่อใช้แรงงานอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้ช่วยตีอัศวิน แหม่ผมก็เรียกตัวเองซะเสียเลย แต่ไอตอนที่ผมเอามาพากทีหลังเนี่ยผมก็ไม่รู้แล้วผมว่า ดาบเนี่ยมันตีหมากว่าจะมารู้ตัวเนี่ยก็อีตอนที่เอามาพากเนี่ยแล้วผมก็เลยจะใช้แต่ Battle Axe นี่ถาวรเพราะว่ามันตีแรงมากๆตั้ง15หน่วยแถมใช้แค่เหล็กในการ craft ด้วย ถึงแม้มันจะกินกับปืนแต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะผมเพราะว่ายังไงเสียปืนกับไอ้นี่ก็เป็นของเพราะว่าปืนมันไม่มีวันพังก็คือ craft ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้เลยแถมไม่ต้อง enchant อะไรก็ damage แรงครับผม อันนี้ผมขออนุญาตพูดมากแต่ไอ้หมาผมเนี่ยมันปัญญาอ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ๆก็วิ่งไปนู่น ซึ่งผมก็ลืมบอกนะผมว่าไอ้อัศวินชั้นสูงเนี่ยที่ขออนุญาตยืมศัพท์ของพี่ GW พันนะผมมัน drop ชุดเกราะของมัน ซึ่งชุดเกราะของมันเนี่ยมีความทนทานสูงมากผมและไม่สามารถ craft ได้ด้วยและผมทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วผมว่า <laughs> ผมโดชุดเกราะมันมาเยอะมากเลยนี่คือการและนี่ผมก็เอาไป Enchant Protection นะคือตอนนี้ตัวผมแข็งแกร่งมากเลยแข็งแกร่งสุดๆเลยเนี่ย ขนาดไม่ต้องใช้เพชรหรือ Netherite นะครับเนี่ย แถมผมยังมีลูกหมามาบริวารอีกด้วยซึ่งผมก็อาจจะต้องเลี้ยงหมาแบบจริงๆจังๆไว้แล้วผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย <laughs> เวลาผมบุกอัศวินหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย <laughs> กูจะให้หมาช่วยลุมกัดโดยที่แบบว่ากูไม่ต้องเสียแรงอะไรมากมายเก้อ นี่คือกะเอาใช้แรงงานหมาเต็มที่เลยนะครับเนี่ยนี่คือถ้าผมโดนกรมแรงงานฟ้องนี่ก็ ไม่แปลกใจครับผม และสำคัญคือผมจะจับพิกซี่แล้วผมเพราะว่าพิกซี่เนี่ยผมไปดู mod review มาก็คือของพี่ GW พันอีกแล้วครับผม มันสามารถทำยา debuff ที่แบบว่า buff ส่งพลังมาลังออกมาได้ครับผม ซึ่งมันหาไม่ยากของพวก fairy เนี่ยเพราะมันอยู่ใน biome forest ซึ่ง biome นี้แม่งหาง่ายสุดๆเลย แต่ตอนนี้คือผมมีแค่ไอเนี่ยก็แข็งแกร่งมากพอแล้วผมและไอยา buff หรือ ambrosia จาก พวก fairy เนี่ยพวก pixie เนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาใช้ตีอัศวินแล้วผมจะเอาไปใช้ตีมังกรซะมากกว่า แล้วผมก็จะเข้าไปใน Nether ด้วยเพื่อที่แบบว่าจะได้ไปฟาร์ม magma cube ซะหน่อย บอกได้คำเดียวแล้วผมว่าการมีหมาไว้ใช้งานเนี่ยโคตรจะดีเลยเพราะว่านอกจากขวานผมจะตีแรงเนี่ยยังคอยมีหมาเนี่ยเอาไว้ตีอัศวินตัวอื่นด้วย แล้วก็โอ้โหมันทำให้ผมฟาร์มเร็วขึ้นเยอะเลยต้องขอบคุณน้องหมาจริงๆเลยที่ทำให้ผมฟาร์มเหล็กแล้วก็เพชรได้ อ๋อแล้วก็มีเรื่องจะบอกนะผมว่าไอ้ mod อัศวินเนี่ยคุณต้องไปโหลดเวอร์ชันที่มันอยู่ใน modpack ของดาวดานนะครับไม่งั้นนะอัศวินขั้นกลางเนี่ยมันจะไม่ drop เพชร ตุ้ย drop เพชรกันเลยทีเดียว drop เพชรครับผมขอโทษที ลิ้นเจ๊งครับผม ซึ่งไอ้ขวานเนี่ยผมก็อยาก จะหา sharpness 4ครับผมซึ่งมันหาได้ตามปราสาทอัศวินนั่นแหละครับผม คือ mod อัศวินเนี่ยมันทำให้ผมสามารถหาของอะไรต่ออะไรได้อย่างดิบดีมากเลยเพราะว่าปราสาทอัศวินที่มันมีบ้านเนี่ยหรือไม่ก็กล่องพวกนี้ที่ผม loot ได้ธนูอะไรต่ออะไรมาเนี่ยมันของเยอะมากเลยผม ซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยว่าไอ้ modpack เนี่ยมันแทบจะทำให้ผม strong มากเลย แล้วผมก็ต้องคอยแต่มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งของผมก็คือไอ้อัศวินขั้นพิเศษเนี่ยผมต้องคอยเก็บเหล็กเก็บชุดของมันด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าชุดมันเนี่ยไม่สามารถ craft ได้ก็แปลว่ามันไม่สามารถใช้ iron ingot หรืออะไรในการซ่อมแซมได้ดังนั้นมันต้องใช้ตัวมันเองเนี่ยในการซ่อมแซม ซึ่งผมก็ไม่ซีเรียสผมเพราะว่าในเมื่อก็ได้ชุดเกราะมาแล้วผมก็แข็งแกร่งแล้ว แล้วผมก็ได้ลาวาด้วยซึ่งผมก็จะเอาไปทำ obsidian แล้วผมไม่มีอะไรมากแล้วผมก็นอนจบ part ในวันเก่งเท่านี้ โอเคครับผมก็ขออัดคลิปเพิ่มอีกตรงนี้นิดหน่อยนะผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ